สวัสดีครับ วันนี้ผมและหลวงพ่อแล้วก็พี่ชายนะครับ จะมาเชิญชวนนะครับ ญาติธรรมเพื่อนสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรนะครับ ร่วมสร้าง ศาลาสวดพระอภิธรรมนะครับ ดูข้างหลังเราก็เลยจะชวนนะครับ ทุกท่านนะครับที่มี ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ มาร่วมสร้างศาลาสวดพระอภิธรรมด้านหลังเรานะครับ ตรงนี้ ตามแผนผังเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้เลยนะครับ 19 พฤศจิกายน ปีนี้นะครับ ก็มี เราจะจัดงานที่วัดเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ยันช่วงบ่ายนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ที่ได้เป็นเจ้าภาพกองกฐิน แล้วก็เจ้าภาพต้นเสา เจ้าภาพกำแพงนะครับ เจ้าภาพห้องน้ำนะครับ เชิญชวนมาร่วมงานด้วยนะครับ เพื่อเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็เป็นการที่ให้คนที่เขามาร่วมงานได้อนุโมทนาบุญที่ทุกท่านได้ร่วมสร้างมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขบัญชีให้ทีหลังนะครับ ใครที่ไม่ได้มาร่วมงานแต่อยากร่วมบุญนะครับ ขึ้นเลขบัญชีข้างหน้านี้นะครับ โอนเข้าบัญชีหลวงพ่อได้โดยตรงนะครับ คนละ 5 บาท 10 บาทก็ได้นะครับ มีน้อยก็ทำน้อย มีมากก็ทำมาก แต่ถ้าไม่มีเลยอนุโมทนาก็ยังได้บุญนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
นะครับก็ขอถือ นะใช้เครื่องไฟขยายเสียง นะประชาสัมพันธ์บอกบุญล่วงหน้านะครับ
นิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สา
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
ธุ อามะพัน 2เสาโท2 3 4 5มาเดี๋ยวจะถ่ายรูปกันสวยๆ ครับต่อไปหมายเลข2นะหมายเลข2รับไม้มงคลเลยฮะ หมายเลข2ครับเลข2มายัง เอาหมายเลข2เลยครับ เสาต้นที่2เสาโท9ไม้นะครับ
เดี๋ยวมา
หมายเลขตามเสาไปเลยนะ หมายเลข 1อยู่เสาเอกนะครับ หมายเลข 2เสาโท หมายเลข 7 หมายเลข 7เชิญครับ หมายเลข 7เชิญครับ ไม้มงคลมี 9 ชนิดนะครับ หมายเลข 7 หมายเลข 6มารับจาน เลข 6ไปเลย ไปที่ต้นที่ 6 หมายเลข 6อาจารย์ เลข 6ไปนู่นเลยครับ หมายเลข 8 หมายเลข 9ลุกเลยครับ หมายเลข 9เชิญจ้ะ ไม้มงคลก็มีอยู่ 9 ชนิดนะครับ ไม้สักทอง ไม้ทองหลาง ไม้ราชพฤกษ์ หมายเลข 10เชิญครับ นะ หมายเลข 10 10แล้วต่อ 11นะ 11ลุกเลยครับ 10 11 12 13 14 15เรียงมาเลยฮะ เรียงมาเลยครับ ลุกเรียงมาเลย 12เชิญ 12มารับเลยฮะ 11ตามไปด้วยฮะ ไปที่อาจารย์เลยครับ ไปที่อาจารย์เลย เดี๋ยวอาจารย์จะนะ 12 13 ตอบเลย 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 ได้ อย่างนั้นเลยดี จ้า จ้า โอ้ย เสียง อิดอยู่ไหน อิด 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 คุณสุวางอิด วาง
วันนี้ต่อไปยังรถ
เดี๋ยวตอนนี้เจ้าภาพอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวตอนเย็นกลับมานั่งที่เดิมก่อน
นี่เราก็สร้างศาลาต่อ
นะครับเดี๋ยวจะได้มา กรวดน้ำรับพร ที่เราได้ ตอกเสาเข็มวางศิลาฤกษ์ ศาลาธรรมสังเวช เชิญเจ้าภาพนะ อ๋อยังตอกไม่เสร็จ ตอกยังไม่ ไม่เสร็จเรานะยังตอกโครงสร้าง กช 6898ของใครฮะเดี๋ยวรอใจเย็นสักครู่นะใครจะกลับเดี๋ยวใจเย็นสักครู่ เดี๋ยว ขอเชิญ
ผมพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บางนาคนสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเป็นสีอายขอฝากรักน้อง ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่ายากจนคนบ่มี ดอกเพลงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันเดือนมีบ่ รอให้เด้อเด้อ บอกกับสุดตาแล้วนะครับในช่วงนี้ สมมติกับศิลปินสาวอีกหนึ่งท่าน จากวันที่เธอมีให้ คือใจที่แสนเย็นชา โอ้ยอะไรกันแล้ว จึงแววมาร้องอีกคืนมา ต้องประจำใจ ปวดมาโดนหัวใจเธอคลา เป็นโนโลยามีค่าเพียงพันบรรยายจังได้
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัดเขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเรื่องราเสียงโห่เสียงหามองหน้านายทุนนายทุนแล้วเขาเป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรามาร่วมทำบุญ <laughs> จริงๆ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ คนจนและเป็นคนตามต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนละแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ <laughs> ไม่ทำจริงๆ <laughs> จริงๆ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ คนจนและเป็นคนต่ำต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ <laughs> จริงๆไม่ทำจริงๆ